หากินยาก
ไปนั่งไกลๆไม้ไกลๆมือปะ
ทำไมอ่ะ
ฝ่าบาท
ฮะ
ตกลง จะไปตอนไหน
เนี่ยจะไปแล้ว
จะไปเหรอ
ได้เวลาแล้ว
แล้วคิดว่ากล้ามังนะ
เฮ้ย ไม่เฟี้ยวฟ้าวเลยตอนเนี้ย
อ่า
กี่นิ้วเนี่ยกี่นิ้ว
ไหน ฮัลโหลยังไม่เมาสามนิ้ว
นิ้วเดียว
เนี่ยรวมนี่อีกสองนิ้ว
เอาจริงๆเอาจริงๆกี่นิ้วพระองค์ท่าน
ห้อง
นิ้วเดียว
สี่นิ้ว
ไหนอะ
ไอ้ที่งออยู่เนี่ยมีสี่นิ้ว
โอ้เดี๋ยวถีบ
ล้อเล่นล้อเล่น องค์ไหวปะเนี่ย
รับรองว่า
ครับ
ไหว
ไปนะ
ต้อง happy
Happy แปลว่าอะไร
มีความสุข
เล เลเมา
เดี๋ยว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 
ฮะ
อาบาทละหน้าตีเบาๆนะ
ทำไม
ร้องอะไร
ก็เลเลเมา
เลเลเมา
เออ
คิดบ้างไหมร้องอ่ะ
ทำไม
ต้องคิดหน่อย
นี่เรื่องอะไร
ออกซีดีภาพผู้ชมดูกันทั้งประเทศ ถ้าเกิดมีคนตาเหล่ดูเขาเคืองเราได้
โอ้ โหพูดอย่างนี้ตดแตกเลย
โอ้โห
จะบ้า ไง
ขึ้นขึ้นสมองปึ๊ด
เลนี่กูหมาย โน้ตดนตรีกูไม่ได้ว่าคนตาเล
หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยว
เออไม่ร้องเลยละ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเดี๋ยวพี่เลเขาไม่ชอบ
ต้องรำให้สวยฮะ
ทางนี้สิ
ซอน ซอนเมา กินเหล้า
เดี๋ยว
อะไร
บอกไม่ให้ร้องเลยร้องสั่นไม่อยากจะมีปัญหาไงน่ะ
เฮ้ย
อะไรหนา
ไม่เอาไม่สั่นไม่เอาเหล่ไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ชอบไง
ใจร้อนเรียกพ่อมึงตายแบบเนี้ย
กูก็ไม่ได้ว่าคนตาเหล่ตาส่อนน่ะ
ใจเย็นเจ้
ว่าเปล่า
โด โดเลมีฟาซอนลาซีโด แล้วโด
อีก
ฮะ
อ่า
กูไปละ
ตามพระไทย ทรงเสด็จตรงนี้ไหวไหม
ไหวไหมเนี่ย
โอ้โดไหว เดิมจนเมา เดิมเพื่อยอมใจ เออเอออินทเสน หาน้องคนดีต้องเด่น เออเช่นดวงดาว
มงแซ่มงแซ่แซ่มงตะลุ่มตุ่มมง
เตะบอลเหรอ มีหม่งด้วย
ไม่ใช่
ยามสอง น้องสาว เออเออให้เราหา เรวดี การ ดา เออ มาแนบนอน
มงแซะมงแซะแซะมงตะลุ่มตุ่มมง
ใครผลักหัววะ
หายไหมล่ะ
ใครผลักหัว
ไม่มีอ่ะประตูไม่เปิดเลย เปิดแล้ว
โอ้โห นี่ประตูท้องพระโรงกูหรือว่าร้านของชำ
เฮ้ยค่ะ เดี๋ยวก้ากระหม่อมปิดตำหนักให้ไม่ใช่ค่ะปิดท้องพระโรงให้
แขก แขก เอาน้ำเย็นให้พี่แก้วเด้อ แขก แขกไปไหนอะ <laughs> แล้วออกไงอะ
ฉันอยากกลับบ้านเหลือเกิน ไม่มีใครช่วยฉันได้เลยอะ
ขอ ย่อด้วยใจอาทร ขอ วิงวอน เน ตตารักฝากหัวใจ
นันอินตา ช่วยเรวดีด้วย
เพี ยงแม้เศษเสี้ยวหรือไทย
นันอินตา
มอบไมตรีก่อนตาย
ช่วยฉันด้วยนันอินตา
ด้วยหัวใจเมตตา ของเธอ
นันอินตา นันอินตาเรวดีอยู่นี่นันอินตา นันอินตา ทำไมไม่ช่วยฉัน ฉันอยากกลับเมือง ทำไมไม่ช่วยฉันเลย นันอินตา ฉันไม่ได้อยากอยู่ที่นี่
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ พระทัยเย็นลงบ้างหรือยัง หายโกรธเสด็จพี่ของเราหรือยัง
ไม่ ข้าอยู่ที่นี่ ข้าทุกข์ใจยิ่งนัก สร้อยมาน เธอมาเนี่ย เธอจะมาปล่อยฉันไปใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆนะ ที่สร้อยม่านมาหาเธอวันนี้ เพราะว่ามีเรื่องอยากจะมาคุยด้วย นี่ เธอรู้หรือเปล่า เธอน่ะเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากเลย ที่เสด็จพี่เราน่ะรักเธอ
ไม่
เสด็จพี่เราเป็นคนดีนะ ขอแค่เธอเปิดใจ มองเสด็จพี่ของเรา เธอจะรู้ ว่าเสด็จพี่เราเป็นคนดีแค่ไหน
พี่เธอไม่ใช่คนดีหรอกสร้อยม่าน เพราะถ้าพี่เธอเขาเป็นคนดีจริง เขาจะไปแย่งฉันมาจากพระคุมันหรือเหรอ สร้อยมา
แย่งมาจากพระคู่มั่น
ฉันมีพระคู่มั่นอยู่แล้ว
ตายจริง
ในฐานะลูกผู้หญิงด้วยกันนะสร้อยม่าน ฉันจะไม่ขอร้องอะไรเธอเลย แค่สงสารหัวอกลูกผู้หญิงด้วยกัน ปล่อยฉันกลับบ้านกลับเมืองของฉันไปหาคนรักฉันเถอะนะ นะสร้อยม่าน
เรวดี
ฉันขอร้องขอร้องฉันจะไม่ขอร้องอะไรเธอเลย
ยังไงเนี่ย ไม่ไม่ไม่
เข้าใจฉันเถอะปล่อยฉันไปเถอะ
ฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจเธอนะ
เอาอย่างนี้นะ
เรวดี เธอมีคู่มั่น เธอกลับไปหาคู่มั่นเธอนะ
จริงๆนะสร้อยม่าน
ฉันจะปล่อยเธอไป
เธอจะปล่อยฉันไป
แต่เธอต้องรีบไปนะ รีบไปให้ไกลจากที่นี่ และไปให้เร็วที่สุด
ขอบใจมากสร้อยม่าน
โชคดีนะ
ฉันขอให้เธอโชคดีฉันลาก่อนนะ
โชคดีนะเรวดี
จ้ะ
รีบไปเลยนะ รีบไป คู่มั่น
แล้วเด้ ขยับ เท้ายอง สองยาม เชื่อในคำน้องข้า หาเรวดี การดา ความสุขหันษา เหมาะสม แล้วดี มืดตึบเลย ค่อยจับตรงนี้ ตรงนี้ แล้วเลยไปที่ ตรงนั้น จับไอ้นี่ จับไอ้นั่น <laughs> จับตรงนั้น นิดนม แม่นอนไม่ดิ้น เลยเรวดี พระจึง เข้าที่ บรรทม ไก่ตัวนี้มันน่าเชือดกินเหลือเกิน เช้าเร็วเหลือเกิน อืม อืม เรวดี ฟ้าสางแล้ว ถ้าว่าเจ้าจะอ่อนเพลียสิท่า แสงทองน่ะจับขอบฟ้าแล้ว ตื่นมาสนทนากับข้าเถิด ก่อนอื่นข้าต้องขออภัยเจ้าด้วย แม้การกระทำใด ที่ทำไป แล้วทำให้เจ้าเสียใจ ไม่อยากให้เจ้าน่ะ ติดใจเอาความกับข้าอินทเสน เพราะข้าอยากให้เจ้าได้รู้ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันเป็นเพราะความว่ารักจริงๆไม่ใช่เพียงต้องการเสพสุขในกามารมณ์ เอาเถิดหน้า
เสด็จพี่เพคะ
เรวดีไปไหน
หม่อมฉันปล่อยเลวดีไปแล้วเพคะ
ไปเมื่อครู่นี้เหรอ
ไปเมื่อช่วงหัวค่ำเพคะ
ไปตั้งแต่หัวค่ำ
เพคะ
นั่นหมายถึงว่า เรื่องที่เกิดขึ้น ตลอดคืนที่ผ่านมา เป็นเจ้าเหรอสร้อยม่าน
เสด็จพี่
เป็นเจ้าเหรอสร้อยม่าน
เพคะ เสด็จพี่ หม่อมฉันขอโทษเสด็จพี่
ทำไม บอกพี่สิทำไม
เสด็จพี่หม่อมฉันสงสาร
ทำไมเจ้าถึงทำอย่างนี้สร้อยม่าน
หม่อมฉันสงสารเลวดีเพคะ
สงสารเรวดี สงสารเรวดี แล้วกูล่ะ
เสด็จพี่
มึงปล่อยเรวดี เพราะมึงสงสารมัน แล้วกูล่ะ มึงเคยสงสารกูบ้างไหม เกียรติยศและศักดิ์ศรี กษัตริย์และศักดิ์เชียงแสน ต้องมาชิบหายภายในเพียงคืนเดียว เพราะการกระทำของมึงที่ขึ้นชื่อว่าเป็นน้องของกูล่ะ
หม่อมฉันผิดไปแล้ โอ๊ย
มึงผิดไปแล้วสร้อยม่าน แล้วเรื่องที่มันผ่านมามึงเอาคืนได้ไหม
โอ๊ย
ศักดิ์ศรีของกูอินทเสน สามารถเรียกคืนมาได้ไหม ปฐมกษัตริย์ ก้าวพระบาทขึ้นบนบัลลังก์ ด้วยพระบาทที่พองผุด ตราบจนถึงรุ่นกูอินทเสน ก็เป็นเช่นนั้น แต่จากวันนี้ ต้องมีราคีขาวหม่นหมอง ด้วยน้ำมือของมึง ด้วยการกระทำในกามารมณ์ ในกิเลสตัณหาที่มึงมอบให้กับกูยัดเยียดให้กูโดยที่กูไม่ได้ตั้งใจปรารถนาจากมึง
นี่ ฉันขออภัยนะคะ
อ๋อ กูเข้าใจแล้ว ทำไมมึงจึงทำเยี่ยงนี้ ใช่สิ เพราะมึงมันมักใหญ่ไฟสูง มึงมันใฝ่รักจนเกินตัว มึงรู้ใช่ไหมล่ะ ว่าแท้จริงแล้วมึงไม่ใช่น้องของกู มึงมันก็แค่ลูกอมาตย์ที่ตายไปแล้ว ได้พระเมตตาบิดามารดากูอุปโลก ยกให้เป็นคณิษฐาเทียบพระที่ แต่มันมันไม่สาแก่ใจของมึง มึงจึงหาทางทำทุกอย่างเพื่อให้เกิดแบบนี้เกิดเรื่องนี้คืนนี้
ไม่ใช่ไปค่ะไม่ใช่
เฮ้ย มึงไปซะ มึงไปพ้นหน้ากูซะอีสร้อยม่าน แต่ มึงอย่าหลงดีใจไปนะว่า กูจะอภัยให้มึง เพียงเท่านี้ กูจะไปจัดการกับบิเรวดีก่อน แล้วหลังจากนั้น กูจะกลับมาลงโทษมึง ไป ไอ้กบ ไอ้ไก่
ถวายพระพรพระเจ้าค่ะ
เสียงดังโชว์เมียแต่เช้า
เฮ้ยเฮ้ยถามที่
เอ้ย
เบิ้ลป่ะ หน้าตางี้เบิ้ลแน่
คิ้วติดกันอย่างนี้แสดงว่าพวกไม่ให้สับ เฮ้ยแต่หลังหลังคุ้นคุ้น
วะ
แล้วโดนจะหลังแบนไปเลยไงก็ไม่รู้นะ
ลิโพไหมพระเจ้าค่ะ เหนื่อยดิท่า
นึกถึง
นั่นน่ะ
นึกถึงที่บ้านเฮ้
ทำไม
หัวเมียเข้าหอใหม่ๆ ตื่นแต่เช้ามาฝ่าบาท ผู้หญิงมันนั่งร้องไห้อยู่หน้านอกชานแม่ผัวก็ถามอีดูเป็นไร อีนั่นก็ร้อง ไม่พูดแม่ผัวก็ใจไม่ดีมึงบอกเลย มึงร้องไหมทิศทำอะไรมึงรู้ไหม อีนั่นว่าไง
ว่าไง
เงยหน้าแล้วก็ค่อยพูด เจ็บ โอ้ โอ้ยพระบาท ครับ
กูไม่ล่าเริงสนุกกับมึงด้วย เพราะผู้หญิงคนที่มึงเห็นเมื่อสักครู่ ไม่ใช่เรวดี แต่คือสร้อยม่าน
ลงรถทัวร์พอขึ้นผิดคัน <laughs> ไงวะ
แล้วเรียกเก้าก็หม่อมมาทำไมอ่ะ
ให้มึงไปตามหาเรวดี มันหนีไปตั้งแต่ค่ำวานแล้ว เดี๋ยวนี้
ไปที